สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะในเกม Dead by Daylight นะครับก็โอเคเพิ่งถอยมาสดๆเลยนะครับอืมเรียกได้ว่าสุดยอดเลยเนาะก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับคลิปผมก็จะลงทุกๆวันอาทิตย์เนาะเพราะติดเรียนนะครับอืมโอเคโอเคเนาะเราก็ไปเริ่มกันเลยนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ Quick Play เลย โอเคนะครับอืมผมเป็นเหยื่อคนแรกเลยก็ว่าได้ ใช้ไม่ได้เลย เอ้มาส่วนของ perk นะครับขออัพเป็นอะไรดีนะครับอัพไปได้อัพดีอัพไปเลยนะครับผมไม่รู้อ่านไม่ออกช่างมัน อีกคนนึงไง มีแต่คนเป็นเล่นเป็นแม็ก วิมาแล้วเลยครับ อย่าหลุดเลยครั้งนี้ เซิร์ฟคงไม่ lag ใช่ไหม ถ้าไม่มีคนออก มานะครับเป็น perk เอ่ออุ้ยนี่ไง perk ที่เราใส่ไปนะครับกับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือเปล่า อ่ามาแล้วนะครับอืมอืม แบบนี้นะครับ พร้อมกับ อะไรวะเนี่ยออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ อืมมาเริ่มกันก่อนเลย เริ่มหาคนนี่เลย ขอตามหน่อย ไม่มีใครเลย ขอ เสียงเท้าเรา อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย เข้าตู้ก่อน เฮ้ย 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 Trapper โอ้โหแล้วมาวาง trap ตรงนี้ โอ้โห อ้าวอุ๊ยมันตรวจตู้ด้วย มันตรวจตู้อ่ะ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โห อุ้ยไม่ไม่โอ้ นะครับ ทำไมต้องทำอย่างนี้แล้วมาแบบ ดักเลยนะใครจะไปรู้มันมาฝั่งนั้น เฮ้ยช่วยหน่อยดิ แล้วก็ลืม เอ ดี เอ ดี ไม่ทันอยู่แล้วแหละเพราะมัน ลำบากลำบนนะครับ โอ้โดนแขวน ทำไง ยกมือ ขอความช่วยเหลือนะครับ โหแล้วมันแบบ มันเป็น มันเฝ้ามันเฝ้ามันไม่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำอะไร อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะช่วยนะครับดูเพื่อนแต่ละคนนี่แบบ จะช่วยเราทั้งนั้นเลยนี่ เหมือนเราเป็นตัวล่อให้เพื่อนลำบากไงไม่รู้ ยกมือช่วยด้วย นี่ครับ เดี๋ยวชิบหายจะครึ่งหลอดแล้วเนี่ย เพื่อนลงมาหน่อยโอ้แล้วมันตู้มันเฝ้าดิมันต้องมีคนแบบ ต้องแทงคนหนึ่งนะครับเนี่ยมันอุ้ย สเปซสเปซ เออ อุ้ยคนมาช่วย โอ้โห ไปวิ่งดิวิ่ง วิ่งวิ่งจุกจุก โอ้โหจุกไม่ทันมันวิ่งไล่มา โอ้โหมัน มันดูมันดูโกงเนี่ยรู้สึก มันวิ่งไววิ่งเอาเอาฟันฟันยังไงยังไงเอาตึ๊ดตึ๊ด เอาเอาเนอะเนอะเนอะจุกจุก แล้วก็มาแขวนเราตายแน่ๆเออ ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ รู้ไหมกว่ามันจะเข้าเกมมาได้มันลำบากแค่ไหน เศร้า โอเคแมตช์นี้เราจะเอาจริงแล้วนะครับเอ ready ไปเลยฆาตกรยังไม่ ready นะผู้พิมพ์หนึ่ง โอ้โหจัดว่าเซิร์ฟไม่ lag แน่นอน มันพิมพ์สองอะแล้วกูสามไหม กูจัดไปสาม จะต่อไหมอ่ะสี่จัดไปกูห้าห้า กูรอเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วก็ กูสิบไม่เอาเจ็ดสิบอะกูสิบเอ้ย สิบสามอะ เอ้ยเล่นกูไปเลยเนี่ย ไอ้กูพิมพ์บัวเลยเอออี เฮ้ยเราเคยแต่ก่อน อืมเอามาเป็นเบอร์เลยนี้ โห นี่มันแจกเบอร์ <laughs> เมื่อกี้นี่มันแจกเบอร์เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆลองโทรไปไหมน่าสนใจนะเปิดอะไรว่าโอ๊ก เหมือนทำอะไรสักอย่าง โอเคมาแล้วนะครับมากันในดาบบัตรอะไรสักอย่างนะครับบัตรโหลดนะครับอ่านถูกอ่านผิดช่างแม่งนะครับ อ่า เฮ้ยเพื่อน เพื่อนหวัดดี เธอวิ่งไปไหนเนี่ยอ๋อไปซ่อม อย่าพังนะเราเนี่ยบอกตัวเอง ชิบหายเลยฆาตกรตัวอะไรไม่รู้เอ้ยอะไรอ่ะฮะ ฮะชี้อะไร ให้ชี้ได้ด้วยเหรอวะ อะไรให้ทำอะไรเนี่ย ช่วยมึงซ่อมนะเว้ย ฮะ ทำอะไรไม่เข้าใจนะครับมัน เหมือนจะเล่นเก่งนะ อุ้ยเกือบไม่ผ่านละ อู้ มันแบบมันจิ้มยากมากนะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย อ๋อ The Nurse นะครับเสียงอย่างนี้ The Nurse แน่นอน วิ่งโอ้โหเครื่องแรกไปแล้วนะครับขอตามเพื่อนไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ <laughs> ตอนแรกๆก็ต้องตามเพื่อนกันไปก่อนนะโอ้โหกระตุกอะเน็ตกูนี่แหละ <laughs> โอ้โหอย่าวิ่งมากอย่าวิ่งมากเพื่อนเดี๋ยวมันตามรอยส้นตีนเรามาได้ โหมันเก่งมากเลยนะ สายซ่อมชัดๆเสี่ยวมัน มันไอ้นี่มามันแบบพุ่งเข้ามา อุ๊ยคนโดนแขวนแล้ว เป็นไปได้ เป็นไปได้อย่างไรโอ้โหแขวนตรงนู้นเลย ไม่อุ๊ย เสียงมันมา เสียงมันมาครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เสียวตูดมากขนตูดลุกก็เลยอุ๊ยเย็ดเป็ด เย็ดไก่เย็ดหง ใครทำพังอย่าให้กูรู้ กูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ขอสวายแล้วกันเนาะ อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ นี่เสียงแม่งแบบน่ากลัวมากนะตัวนี้ ดีกว่าไมเคิลแล้วกัน <laughs> ไมเคิลจะอยู่กับผมอ่ะโอ้โห ล้มไปอีกหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โห แถวนี้มีที่ซ่อมไหมโอ้แขวนแล้ว ยังไงดีอะเราต้อง อ้อมครับ อุ้ยสามแล้วโอ้แล้วไปอยู่แถวนี้ ได้ตายตายตายตัวรีบวิ่ง แถวนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วครับ เสียงอะไรอะ ของมันอยู่ตรงโน้นแน่เลย เออเสียงมันดิ เสียงมันอยู่ใกล้เสียงมันอยู่ใกล้มาก โอ้เพื่อนเราตายแล้วครับ คนหนึ่ง คุณเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยเราไม่เข้าใจเขาว่า family เนี่ย ครอบครัว ยังไงยังไงครับยังไงทำไงอะ จัดมาลงมาเพื่อนวิ่งดิ รออะไร โอ้โห โอ้โห แอบในตู้ก่อนเลยช่วงนี้ โหล้มไปอีกแล้วอะ โห แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ไปช่วยเขาด้วยนะ เอาไปไหนอะ กลับมาที่เดิมแน่เลยโอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้โหดูเสียง อื้อหือนั่นมันดาราเอวีชัดๆโอ้โห เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอยู่สองคนเอ้า แล้วอีกคนหนึ่งมาไง <laughs> งงเลย อุ๊ย มีเพื่อนอะ มีมีเพื่อนมาเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันกล่อง ขอ ขอกล่อง อ่าซ่อม โอ้โห ดูให้นะ ถ้าดูมันแบบ มันพุ่งรัวๆเลย มาแล้วมันมาแล้ว it's coming incoming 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 โอ้โห ดูมันลอยดิ โอ้โห holy shit โอ้โห โอ้โห อยู่ในบริเวณนี้นะครับ อุ้ย ตายเลย คนที่ คนที่ห้าตาย แล้วดูมัน อ่า มึนมึน อุ้ยอุ้ยแล้วเรา เราเหลืออยู่สองคน เหมือนมันจะไล่อยู่นะครับ อ๋อ มันอยู่แถวนี้มันกล้าออก โอ้โห อย่าเปิดตู้นะเพื่อน มันจะเฝ้าแถวนี้เลยนะครับ เอ้า แล้วทำไมมันขึ้นตายรัวๆเลยวะ ดูดิ เหมือนมัน ไหนวะ หุย โห เวลา teleport มันน่ากลัวมากนะ มัน เหมือน jumper เลยพวก อ๋อ ยังอยู่นะ สัมผัสได้ว่ายังอยู่แถวนี้ แล้วดู เอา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  warp ไม่เลิกแถวนี้ กูก็ไม่ออกอ่ะ อืม ยังไงก็ไม่ออก แล้วคนที่เท่าไหร่เข้ามาวะเนี่ย อ่า อุ๊ย มันเปิด อือหือ มาอย่างไร ไม่ทันแน่นอน อ้าว ไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอฮุ มันต้องกดอะไรเนี่ย โอ้ย ปวดนิ้ว ต้องดิ้น ดิ้น ดิ้นสิเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน <sighs> กูระเบื่อ แล้วดูคนดิ มาไงเนี่ย เหมือนเข้าเซิร์ฟมาเรื่อยๆแบบ แล้วดู <laughs> คงจะคนตายแล้วแบบ เหลืออยู่สามคน จริง ช่วยด้วย แล้วอีกสองคนข้างในมันทำอะไรเนี่ย ไอ้ ไอ้คนนี้มันก็นะ หรือมันบั๊กวะ ไอ้สองคนนั้น แล้วดูไปยืนทื่อเลยนะ มัน หันพร้อมกันด้วย เออ กูตายแน่ๆเลยเพื่อน ดูแม่งเอาแต่ซ่อม แล้วทำอะไร เอา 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 มึน มึน เอ้ย ไม่เพื่อนเลย ไม่เพื่อนเลย ไม่เพื่อนเลยไอ้สองคนนี้มันจะเข้ามาทำไมวะ เราดูมันทำอะไรเนี่ยวิ่งซะ เฮ้อ แม่งเอ้ย ตายลาก่อนออกมาตรวจตู้ดินะ เฮ้ยใจเย็นดิอย่าตี ให้ดูพี่แค่ซ่อมอย่างเดียว อืม นี่ครับลาก่อนโลกนี้ เจอกัน เออ เออ ดังนั้นทุกคนก็ค่อยๆตายไป อืมเรียบร้อยขึ้นไปยังปีศาจแมงมุม โดนสั่งเวยเรียบร้อย โอ้โห เยอะอย่างนี้เลยนะ โอเคนะครับสำหรับอ่า Dead by Daylight นะครับก็คงไม่สนุกกันหรอกเนาะ <laughs> เพราะผมก็รู้สึกว่ามันยากไปหน่อยเนาะ แต่ถ้าสนุกก็อย่าลืมไลค์นะครับ คอมเมนต์ หรือจะ subscribe แชร์อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ต้องขอจากลานะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันวันอาทิตย์หน้าสำหรับ วัดของผม <laughs> โอ้ยนะครับเครียดเลยนะครับ โอเคสำหรับ Dead by Daylight ก็คงขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เจอกันอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย